ตัวเรื่องด้วยครับมันน่าสนใจฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เล่นแล้วมีพระเอกอยู่ตั้งหลายคนผมว่ามันท้าทายด้วยด้วย
ทั้ง
character ของตัวนี้ที่เป็นแนวแนวกวนๆเลยอ่ะกวนโอ้ยเลยอ่ะคนอื่นเขาก็ดีใจเหมือนกันกับเราที่เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆกันนะ ครับ
เรื่องนี้ ยอยเสียเส้นแล้ว
อ๋อยังค้างยังค้างอยู่
เรื่องนี้ครับผมจะได้ดูแล้ว เราเป็นไงบ้างเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนๆเรานี่คือในกองนี่คือฮากันมากยิ่งอาไทยเมื่อกี้เห็นไหม ฮาจัดๆเลย
อ่า
คือผมอะไปสบตาน้องไม่ค่อยได้ บางครั้งเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยพูดอยู่ข้างหลังผมยังฮาเลยอะ
อืม
เออปล่อยมุกกระจุยกระจาย
แต่ว่ากับเรื่องนี้แจมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย
กระชั้นค่อนข้างน้อยเอาใช้คำว่าน้อยดีกว่า
น้อยมากน้อยมากๆเลยครับไม่เคยทำการบ้านไวขนาดนี้ มาก่อนแต่ว่าด้วยแบบมวลในในในคนที่ทำงานด้วยกันนะครับผมว่า support กันดีมากๆเลยแล้วก็อย่างพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยก็พี่ตุ๋ยก็เก่งเนาะทีมทีมผู้ช่วยต่างๆเงี้ยคือเขาช่วย support กันดีมากอะคือเราถามอะไรเขาก็แบบเต็มที่กันมาก
ที่แจมกดดันไหมเพราะว่า
พอรู้
ผมเหรอครับ
เออ
ผมกดดันเวลาการทำงานมากกว่าพี่เอาจริงๆคือเรามีเวลาอย่างแบบละครเรื่องหนึ่งเงี้ยเราก็ได้เตรียมตัวแบบเป็นเดือนเป็นเดือนๆนะ แต่พอมาเป็นเรื่องนี้ผมก็ มันก็กดดันกับเรื่องเวลาแล้วก็เอ่อพอไปเจอเพื่อนๆอ่ะมันก็หายนะ
อืม
มันเคยทำงานมาด้วยกันแล้วครับอาไทยพี่พอยต์ตีพี่เหน่งยังไม่เคย
อืม
อย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยแต่ว่าคนอื่นๆอ่ะเขาก็ช่วยๆกันด้วยความเราเรารู้จักกันอยู่แล้วแหละเดินเดินผ่านกันก็เห็นกันอย่างเงี้ย
แปลว่าเพราะบทบาทนี้มันทำมันท้าทายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำ
เราจะเล่น
ทั้งที่
ผมว่ามันท้าทายด้วยด้วย character ของตัวนี้ที่เป็นแนวแนวกวนๆเลยอ่ะกวนโอ้ยเลยอ่ะที่เป็นตำรวจด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยอ่ะ
อืม
เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันเอ่อของบทบทบทของเรื่องเนี้ยสนุก
อืม
ตอนที่อ่านนะตอนที่ผมเตรียมตัวตอนแรกอะผมก็นั่งอ่านบทอยู่แบบเออสนุกมากเลย มันเหมือนกับว่าคนดูกับตัวละครจะรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่องอ่ะ
อืม
เออผมชมบ่อยมากว่าบทเรื่องนี้ดีดีมากๆตัวเรื่องด้วยครับมันน่าสนใจฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรฆาตกรรมจำไม่ได้อะไรจำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เล่นแล้วมีพระเอกอยู่ตั้งหลายคนก่อนหน้านี้ก็มีพี่เอ่อมีตีมีพี่เหน่งมีพลอยเนาะเขาก็คงอยากสนใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ
คือ
แล้วยิ่งมีอ่าผมเข้าไปเล่นในบทนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็คงแบบ อยากเห็นเคมีที่มันจะมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงละมั้ง
อืม
คนให้กำลังใจเยอะไหมคะพอรู้ว่าพอเขาเปิดตัวว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
เป็นเรา
อ๋อมีมีครับมีเรนเจอร์
ได้ไปอ่านเออได้ไปได้ไปอ่านมาว่าแฟนว่ายังไงบ้าง
มีมีครับเขาก็ดีใจที่แบบเออเราได้มีผลงานผลงานที่ได้เล่นกับนักแสดง เก่งๆเนาะอย่างอิงฟ้าเขาก็โอ้โหดังระดับแบบ
อืม
อินเตอร์อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเล่นกับเขาจริงๆผมก็ดีใจแหละแล้วก็เห็น คนอื่นเขาก็ดีใจเหมือนกันกับเราที่เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆกันนะอืม
ซึ่งทำทัน
ซึ่งทำ
ทันทันทันครับโอ้โหผมนั่งอ่านแบบขอบทมารีบรีบอ่านนั่งทำการบ้านเต็มที่ถามพี่ตุ๋ยถามแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยถามถามหมดเลยอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแบบตามเพื่อนทันอะ
อ่า อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราแบบ มีอะไรที่มันยากสำหรับแจมที่โอ้โหหินว่ะ
เรื่องนี้แหละครับที่ยากหรอ ผมยังไม่เคยเล่นซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบอยู่ในโปรเจกต์ oneD โปรเจกต์ oneD เขาจะแบบเราเราเห็นว่าแต่ละเรื่องเขาจะ real มากเลยเนาะ
อ่า
เขาจะ real กันมากๆแล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้คือเป็น modern ที่แบบ มันมันมัน real มากเราเล่นตามสถานการณ์ไปเลยแล้วเราก็เติมเติมเติมนั่นไปผมว่ามันท้าทายดี อย่างบทบาทที่ผมได้แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบ เอ่อพีเรียดอ่ะส่วนใหญ่คนจะเห็นผมในพีเรียดกันกันกันซะมาก พอมาเป็นเรื่องนี้ที่เป็น modern มากๆเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราอีกอีกแบบหนึ่งครับ mindset ตัวละครอีกแบบหนึ่งอะ
เคมีกับอิงฟ้า
เป็นยังไงบ้าง
เคมีแหละครับดีนะแต่ว่าผมว่าให้คนดูตัดสินดีกว่าผมพูดเองไม่ได้ไงแต่ผมว่าดีผมว่าดี
อ่า เห็นจะ
อ๋อเห็นครับมีรูปที่แบบ เอ่ออิงฟ้า up story ลงตอนนั้นตอนตอนสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า
ก็เห็นมีทั้งสองด้อมเลยนะทั้งด้อมอิงฟ้าทั้งด้อมผมก็เอาไปลงกันเขาก็แบบเออดีใจที่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอย่าบอกอะไรแฟนๆค่ะเพราะเขาก็ รอผลงานเออรอลุ้นผลงานเรื่องนี้ของคุณ
รอเรื่องนี้เนาะอืมรอลุ้น
ครับก็สนุกแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าผมเล่นเองผมยังสนุกเลยนะครับผมว่า คนดูก็น่าจะสนุกไปด้วยแล้วก็มา สืบคดีไปพร้อมๆกันกับผู้หมวดนะฮะ
อ่า
ใครแล้วสรุปใครตายใครฆ่า
บอกได้ไหม
<laughs> โอ้โหพี่ผมจำไม่ได้ว่ะ
อ่านี่ไงฆาตกรรมฆาตกรรมจำไม่ได้ฆาตกรรมจำไม่ได้
ทุกคนก็จะตอบอย่างนี้กันหมดอ่ะ
นี่คือเตรียมไว้เหรอ
<laughs> ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ